เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน43 มาพูดถึงควันหลงเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่ทีมชาติไทยของเรานะครับไม่สามารถสู้ทางด้านของเกาหลีใต้ได้เลยนะครับแล้วก็แพ้คาบ้านไป0-3นะครับทำให้สถานการณ์ของทีมชาติไทยของเรานะครับในการเข้ารอบต่อไปนี่ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเอาการเลยนะครับหลังจากที่ทีมชาติจีนนะครับผมสามารถเอาชนะสิงคโปร์ไปได้4-1ทำให้ตอนนี้จีนขึ้นไปรั้งอันดับที่2ของกลุ่มนะครับแล้วก็ทีมชาติไทยของเราเนี่ยรั้งไม่ตกมันอยู่อันดับที่3นะครับโดยที่เกมนัดสำคัญก็คือเกมนัดต่อไปเนี่ยนะครับที่เราจะบุกไปเยือนจีนในวันที่6มิถุนายนนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่สัปดาห์ฟีฟ่าเดย์จบลงไปอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คเรื่องของ ฟีฟ่า แรงกิ้งนะครับซึ่งตอนนี้ทางด้านของฟุตแรงกิ้งนะครับผมได้ทำการจัดอันดับนะครับผม แรงกิ้งฟีฟ่านะครับอย่างไม่เป็นทางการนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่าหลังจากที่ทีมชาติไทยของเรานะครับลงสนามไป2เกมนะครับในช่วงสัปดาห์ฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอันดับเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็มีกี่คะแนนนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับยังรั้งอยู่อันดับที่101เหมือนเดิมนะครับผมโดยที่มีคะแนนอยู่ 1,208.93 คะแนนนะครับโดยที่ได้คะแนนมาจากในช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับมาบวก 2.21 นั่นเองนะครับได้จากผลการแข่งขันที่สามารถบุกไปยันเสมอทางด้านของเกาหลีใต้ได้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก่อนแม้ว่าเกมนัดล่าสุดจะแพ้ก็ตามแต่นะครับแต่ก็ถือว่าเราได้คะแนนค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่อันดับก็ไม่ขยับนั่นเองนะครับไปเช็คเพื่อนบ้านนะครับผมอย่างทีมชาติเวียดนามกันบ้างนะครับผมเวียดนามนี่ก็ต้องบอกว่าเข้าอยู่ในช่วงของฟอร์มอันย่ำแย่จริงๆนะครับเมื่อวานนี้ก็แพ้อินโดนีเซียไป0-3นะครับทำให้อันดับของพวกเขานะครับเวียดนามเนี่ย ร่วงนะครับผมไปอยู่อันดับที่115นะครับร่วงไปถึง10อันดับด้วยกันนะครับจากอันดับ105นั่นเองนะครับโดยที่คะแนนเนี่ยลบไปถึง 30.03 คะแนนด้วยกันนะครับผมโดยที่ตอนนี้มีคะแนนค่าสัมประสิทธิ์อยู่ที่ 1,164.55 คะแนนนะครับแล้วก็ล่าสุดนี่ทางด้านของทีมชาติเวียดนามก็ได้ทำการปลดฟิลิปทุยเซียโค้ชเฮดโค้ชอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากที่ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับส่วนทางฝั่งของอีกทีมหนึ่งนะครับอินโดนีเซียนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหอันดับนี่ขยับมาเยอะมากนะครับผมโดยที่ตอนนี้รั้งอันดับ133นะครับขึ้นมาถึง9อันดับด้วยกันขยับมาเป็นอันดับที่3ของอาเซียนด้วยนะครับโดยที่อินโดนีเซียทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับใน2เกมที่ผ่านมานะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านของทีมชาติเวียดนามทั้งไปและกลับนะครับโดยที่ได้คะแนนถึง 30.03 คะแนนนะครับผมตอนนี้ค่าสัมประสิทธิ์อยู่ที่ 1,102 คะแนน 2.69 คะแนนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคะแนนที่น่าสนใจในฝั่งของอาเซียนของเรานะครับโดยที่ทีมชาติไทยของเรานี่ก็ยังไม่ได้ขยับอันดับแต่อย่างใดแล้วก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่จบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเนี่ยนะครับผมทีมชาติไทยของเราจะขึ้นไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่ตอนนี้ก็รอลุ้นนะครับผมว่าทีมชาติไทยของเราจะอยู่ในอันดับที่เลข 2 หลักหรือเปล่านั่นเองนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ